ค่ะ สวัสดีช่วงเย็นๆแล้วนะคะ ใกล้เลิกงานละ พอดีอากาศกำลังดีเลย วันนี้ ที่บ้านพี่เพ็ญ10 องศานะ ทางอื่นเป็นยังไงบ้าง วันนี้พี่เพ็ญมาปลูกมันญี่ปุ่นแล้วค่ะ ตรงนี้เราลง3สายพันธุ์นะคะ แต่เราแยกกันห่างๆ เพราะ พันธุ์หลักๆของเราก็คือเบนนิฮารุกะ แล้วก็ ม่วง Purple Sweet Rose แล้วพี่เพ็ญมาแซมใหม่ตัว ซากุระลองดูพี่เพ็ญก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน ก็ลองดู เดี๋ยวพี่เพ็ญพามาดูขั้นตอนการปลูกนะคะ ว่าทำยังไงการปลูกมันหวานญี่ปุ่นในน้ำหยดเนาะ เดี๋ยวพามาดูไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อันส่วนตรงนี้ที่พี่เพ็ญปลูกไปก็คือเบนนิฮารุกะนะคะ ยอดจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ ยังไงก็เกิดแน่นอน ยอดสวยๆก็ส่งให้ลูกค้าไปเนาะ ใจดีไหมล่ะ <laughs> นั่นแหละใครอยากได้ยอดมันญี่ปุ่นกับพี่เพ็ญก็ทักมาได้เลย นะคะ ก็มีจำหน่ายอยู่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นม่วง Purple Sweet Rose นะคะ ตรงนี้วันนี้ป้าลุยคนเดียวเลย 4 ชั่วโมงได้6ร่องแล้วคิดดูขนาดไหน ช่วงบ่ายเหลือกัน2คนค่ะ ช่วงเช้าได้3คนนะน้องไปหยอดน้ำกรด พึ่งไปหยอดน้ำกรดน้องที่เคยช่วยเป็นประจำนะคะก็แบตก็จะใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูเนาะที่ป้าได้ปลูกไปว่าลักษณะการปลูก มันหวานญี่ปุ่นในน้ำหยดเขาปลูกกันยังไง ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ก็ตัวเทปน้ำหยดที่พี่เพ็ญใช้นะ จะใช้ระยะห่างประมาณ 20 เซนค่ะ เดี๋ยวท่านยังกุลดูอยู่ก็ เนี่ยค่ะป้าส่งเงินมาเยอะๆ ฝากให้น้องกุลติดตามด้วยนะป้ามุนขยันมากๆเลย ส่งเงินมาเยอะๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าป้าปลูกยังไง ไม่ได้ยุ่งยากเลยสายเทปน้ำหยดพี่เพ็ญใช้ เทปน้ำหยด20 เซนนะคะ เดี๋ยวป้าจะเสียบให้ดู เราจะเสียบเฉพาะตรงที่มีรูเห็นไหมคะ นี่คือรูน้ำหยดนะ เนี่ย ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเราจะเสียบเฉพาะตรงรูใช่ค่ะ แล้วก็เสียบสลับกันนั่นนะคะมันจะได้เกี่ยวทำไมถึงสลับ มันจะได้เกี่ยวเทปอยู่ไง มันจะได้ไม่ดิ้นไปไหน เห็นไหมคะ ไม่ได้ยากเลยการปลูกมันญี่ปุ่น แต่มันยากตรงหอบยอดมันนี่แหละ <laughs> รอเงินจากเมืองนอกอยู่นะ ส่งมาเยอะๆ ป้าจะเลิกทำงานแล้ว เนี่ยค่ะส่วนตัวนี้จะเป็นเนี่ยสังเกตดูป้าเขียนนี่ออกให้หนูหน่อยค่ะ ชึบนั่น ทับสายไว้ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะ ถ้าใครสนใจยอดพันธุ์ยังไงก็ทักพี่เพนมาได้นะคะ วันนี้ช่วงบ่ายพี่เพนทำกันแค่2 คน ก็เดี๋ยวพามาดูอีกพันหนึ่งที่เพนปลูกไป ส่วนเบนิฮารุกะก็เห็นกันอยู่เนาะตะกี้ที่เพนเดินผ่านนิดนึงเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ จะย้อนแสงไหมเนี่ย เห็นไหมคะน้ำกำลังหยดติ้ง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  เห็นไหมระยิบระยับเลย นะคะ วันนี้อากาศบ้านพี่เพน10 องศาเมื่อเช้าแต่ตอนนี้น่าจะประมาณ20มากอากาศ เมื่อเช้าพี่เพนใส่เสื้อทำงานแบบนี้ค่ะพี่เพนใส่3 ตัว ต้องใส่หมวกไหมพรมด้วยนะช่วงเช้าอะ ตัดยอดมันที่จะมาปลูกอะค่ะมันหนาวจริงๆก็เดี๋ยวมาดู ซากุระ FC พี่เพนเรียกร้องมาอยากทาน มันญี่ปุ่นซากุระมันที่มีกิ่งพันธุ์สวยมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับ LGBT อย่างพวกพี่เพนคือเพศที่3 <laughs> สีม่วงค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะสวยงามมากเลย ชื่อพันธุ์เขานะคะพันธุ์ซากุระพี่เพนก็เลยยังไม่เคยได้ทานหัวหรอกค่ะ เดี๋ยวก็จะพี่เพนก็จะลองปลูกดูลองปลูกทานแล้วก็ได้ผลยังไงลงหัวยังไง ก็เดี๋ยวพี่เพนจะมาบอกอีกทีหนึ่ง ว่าการลงหัวของเขาดีไม่ดียังไงแล้วก็ทดลองสายพันธุ์ดู ถ้ามันดีพี่เพนก็จะทำเป็น เหมือนที่พี่เพนทำขายอะ่ะ แต่ถ้าไม่ดีก็ต้องมาคิดดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่เพนพาเดี๋ยวพี่เพนจะปลูกให้ดูนะคะว่าปลูกยังไง ก็เหมือนที่แนะนำกับป้าไปตะเกียค่ะไม่ได้ยุ่งยากอะไร เนี่ยค่ะ ตรงเทปน้ำหยดมันจะมีรูเนาะเนี่ยค่ะ เห็นไหมรูน้ำไหลน้ำหยดติ้ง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 เห็นให้ดูนี่ มันจะแมงไม่กิน 80% มาจากการ จะแทงตรง หรือแทงเฉียงนี่ก็ได้ที่เป็นชอบแทงเฉียงเฉียงหน่อย แทงสลับนะคะสลับสาย ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ไม่ได้ยากอะไรเลย พี่เพนถือกล้องมือนึง ปลูกมือนึงก็ยังได้เลยค่ะเห็นไหม ก็จะประมาณนี้แหละ ตรงไหนที่มันเนินเนินหน่อยเขาก็จะ เขาเรียกอะไรอะคะมัน น้ำมันก็จะไม่ค่อยไหลโดนก็ต้องค่อยๆปรับกันไป เดี๋ยวก็ได้เวลาเลิกงานแล้วค่ะเดี๋ยวป้าเหนื่อยละใช้ป้ามาทั้งวันละ ก็ สนใจพันธุ์ยังไงนะคะก็ยังพอมีค่ะ ส้มกับม่วงโอกินาว่าแล้วก็ เฮ้ยไม่ใช่ม่วงโอกินาวาเลิกทำแล้วค่ะ มันไม่ดก ส้มโอกินาวา ม่วง Purple Sweet Rose แล้วก็ เบนนี่ฮารุกะ ก็ทักทายกันมา แต่เบนนี่ยังตัดได้น้อยนะคะ ช่วงนี้ออเดอร์เยอะ ก็ถ้าจะเอาจริงๆก็ช่วงนี้ก็ มีม่วง Purple กับส้มโอกินาวาทักพี่เพนมา ส่วนซากุระรออีกสักพักนะ ใครสนใจยังไงก็รอก่อนนะคะ ยอดกำลังสวยๆเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้พี่เพนปลูกให้พี่เพนขยายก่อนเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามช่อง YouTube บ้านนอก YouTube สกราวนะคะ บ้านพี่เพนอยู่ทางชายแดนทางนี้ ก็อากาศช่วงนี้ก็เปลี่ยนแปลงบ่อยก็รักษาสุขภาพกันด้วยทุกๆคน ขอบคุณมากๆค่ะ